สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งผัก ผักในกระถาง ในกระถางหน้าระเบียงบ้าน เพื่อนโกมพามาเบิ่งผัก อันนี้จะเป็นต้นใบโหระพาเนาะ ต้นโหระพา เพื่อนโกมเบิ่ง เราเด็ด เด็ดยอดมัน มันเลยแตกงามงามงาม อันนี้เพิ่งเด็ดไป เพิ่งเด็ดไปเบิ่ง เกลี้ยงมินลิน อันนี้เพิ่งเด็ดไปกิน อันนี้จะเป็นต้นผักชีใบเลื่อย เพิ่งแต่เอามา เอามาลงดิน ผักชีใบเลื่อยซื้อมาจากร้านจีน เบิ่งงามงามงาม โหระพา ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเนาะ ยิ่งแต่เด็ดมันยิ่งแต่แตกยอด สวนน้อยน้อยหน้าระเบียงบ้าน อันนี้จะเป็นต้นผักอีตู่ ต้นใบแมงลัก ใบแมงลักปลูกยากเนาะ ผักอีตู่น่ะปลูกยาก บ่ค่อยขึ้น ขึ้นหลายอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยติด อันนี้จะเป็นโหระพา ปลูกโหระพาหลายหลาย กระถางนี้จะเป็นต้นมะกรูด ต้นมะกรูด เบิ่ง อันกระถางนี้จะเป็นไอ้ผักอีตู่ใบแมงลัก เบิ่ง สามสี่ต้น เหลือต้นเดียว แห้งตายหมดแล้ว อันนั้นก็จะเป็นต้นโหระพา อันนี้ก็จะเป็นโหระพา อันนี้จะเป็นผัก ผักอีเลิศ ผักอีเลิศงามงาม ผักอีเลิศงามงามงามออกดอกแล้ว ผักคุณเลิศ นี่อันนี้อัน ขยายพันธุ์ เอาอาศัยกระถางนี่ก็เลยถมดินไว้ มัน มัน มันแตก มันกำลังแตกไอ้นั่นออกมา แตกแขนงออกมาก็เลยเอาดินถมไว้ มีต้นใบไอ้ผักชีใบเลื่อย อันนี้ นี่ก็จะเป็นต้นมะกรูด ต้นมะกรูดมีสามต้น ต้นนี้ต้นใหญ่ที่สุด นี่ต้นหนึ่ง ต้นมะกรูด นี่จะเป็นต้น ต้นใบแมงลัก ใบแมงลักมีอยู่สี่ห้าต้น ไว้ใส่แกงเห็ด ใบแมงลักปลูกมันเพาะยากคือกันนะ ขึ้นหลายอยู่แต่ว่าปลูกแล้วมันบ่ค่อยติด ใบแมงลัก ผักอีเลิศงามงาม ส่วนมากจะปลูก จะปลูกใบโหระพา เพราะว่าปลูกพริก ปีนี้บ่ได้ปลูกพริก เพราะว่าปลูกพริกงามงามงาม มัน มันไอ้ออกดอกเป็นหน่วย มันก็หนาวเนาะ ก็เลยปีนี้ก็เลยบ่ปลูก ซื้อกินเอาดีกว่า นี่ก็จะเป็นไอ้ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย น้ำหมัก น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักเศษไอ้หัวกุ้งแล้วก็ไอ้เปลือกสับปะรด เปลือกส้ม อันนี้ก็จะเป็นในกะละมัง ปลูกใส่กะละมัง อันนี้จะเป็นต้นไอ้นั่นเนาะ สะระแหน่ สะระแหน่ เบิ่งมัน มันแตกออกมา บ่ได้เด็ดกินจักเทื่อ สะระแหน่ สะระแหน่ปลูกง่าย มีต้นผักบุ้งแซมแซมอยู่ แล้วก็มีต้นหอม ต้นหอมกำลังออกดอก พาเบิ่งผัก ผักหน้าระเบียงบ้าน โหระพา โหระพาพอได้กินอยู่ ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดกำลังใหญ่ มีอยู่สามต้น ต้นมะกรูด ดีนะเพาะขึ้น ไอ้ต้นไอ้ ต้นไอ้ใบชะพลู ใบชะพลูปลูกอยู่โดนสามปีแล้วมั้ง ต้นชะพลู มันปลูกง่ายแล้วมันก็บ่ค่อย มัน มันบ่ตายเนาะ มันกำลังแตกออกมา แตกแขนงออกมาก็เลยขยายพันธุ์ เอาดินถม เอาดินถมไว้เพื่อมันสิเกิดราก ขยายพันธุ์มันไว้ งามบ่เพื่อน เพื่อนโกมผักเรางามบ่ ปีนี้บ่ได้ปลูกมะเขือ บ่ได้ปลูกพริก เพราะว่าปลูกแล้วมันบ่ได้กินเนาะ พอมันหนาวมาก็เสียดาย ขนเข้าบ้านมันก็เหี่ยว มันก็แห้งเนาะ เสียดายปีนี้เลยบ่ปลูก พริกก็เลยซื้อกินเอาดีกว่า จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ สำหรับเพื่อนใหม่จะกลับไปสร้างเด้อจ้าเด้อ ก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ